กินไปนำทาง ซั่นตั๊ว อันใดลูกกูก็เอามาให้ อันใดลูกกูก็เอามาให้ เอาสูเอาไปกิน แล้วเพิ่นก็ให้เฮาลงมายาย ห้อยหั้นห้อยนี่ ห้อยหลักพ่อหลักแม่ให้ ห้อยไป
ผู้ใดมีลูกมีหลานก็ไปเฮ็ดเด้อ บุญข้าวสากมื้ออื่นนี้ มื้อสันวันดี
เขาฮอดดอกตี้น้อย
เขาไปถึง
บาดนี้
ผู้ใดเคี้ยวหมากก็เอาผู้เอาหมากไปให้
เคี้ยว บ่เคี้ยวก็ซ่าง ต้องแต่งใส่ให้เบิด มันก็หยิบหยิบ
เอิ้นหมู่มากินนำหลายๆ
แบ่งหมู่แบ่งพวกไปกิน
แล้ว โอ้ย บ่ฮู้เรื่อง เขาไปยายข้าวสาก
โอ้ย กูละบ่ฮู้เรื่อง ยามแค่สิได้นอนเนาะ ก็หยิบ หยิบอันเฮาก็เอาข้าวใส่แหน่ เอาหมากพลูใส่แหน่ หมอลำตั๊วบุญข้าวสาก เป็นตาออนซอนคือหยังนี่ น้อยหวีใส่อันเล็กอันน้อย
ทุกมื้อทุกวันนี้เขาไม่ทำอันเล็กอันน้อยแล้ว เฮ็ดหลายๆ เดี๋ยวสิบ่อิ่ม
<laughs> มันรุ่นเหลือแฮงกะตา ซั่นตั๊ว คันหามันเหลือกะตากะบุงกะแบ่งพี่แบ่งน้อง พวกเขาบ่ได้แล้ว เพิ่นก็ให้เฮาลงมายาย ห้อยหั้นห้อยนี่ ห้อยหลักพ่อหลักแม่ให้ ห้อยไป บาดนี้
ผู้ใดเคี้ยวหมากก็เอาผู้เอาหมากไปให้
เคี้ยว บ่เคี้ยวก็ซ่าง ต้องแต่งใส่ให้เบิด มันก็หยิบหยิบ บ่เป็นหยัง ซั่นตั๊ว เพิ่นสิเอาแต่โตหลายมันก็เหลือเพีย หันให้อยู่เมียบ่ฮอด ได้กินไปนำทาง ซั่นตั๊ว อันใดลูกกูก็เอามาให้ อันใดลูกกูก็เอามาให้ เอาสูเอาไปกิน เพิ่นก็ฉีดน้ำมนต์หยอดน้ำมนต์ใส่ให้ บาดนี้ซอยกูแน่
แบ่งปันกัน
แบ่งปัน ปันส่วนไปซั่นตั๊ว มันจั่งค่อยสิได้บุญ น้อยหวีใส่อันเล็กอันน้อย
ทุกมื้อทุกวันนี้เขาไม่ทำอันเล็กอันน้อยแล้ว เฮ็ดหลายๆ เดี๋ยวสิบ่อิ่ม
น้ออีหล่าเอ้ย เพิ่นเปิดทัว นั่นล่ะ
เขาเอิ้นยายข้าวสาก
ยายข้าวสาก ซั่นตั๊ว
เป็นประเพณีภาคอีสาน ผู้ใดมีลูกมีหลานก็ไปเฮ็ดเด้อ บุญข้าวสากมื้ออื่นนี้ มื้อสันวันดี
เขาฮอดดอกตี้น้อย
เขาไปถึง
ลูกมึงบ่มาให้กิน มึงอย่ากิน กะพายกะต่าให้หลบเมีย
เอ้ย ตะเล็ด
สิเฮ็ดจั่งใด
ผู้ใดมีลูกมีหลานก็ไปเฮ็ดเด้อ บุญข้าวสากมื้ออื่นนี้ มื้อสันวันดี
เขาฮอดดอกตี้น้อย
เขาไปถึง เขาเฮ็ดหยังไปแหน่บุญข้าวสาก เขาใส่หยังแหน่
โอ้ย ข้าวสากนั่นบ่ มีบักถั่วดิน มีอัน บาดนี้
ผู้ใดเคี้ยวหมากก็เอาผู้เอาหมากไปให้
เคี้ยว บ่เคี้ยวก็ซ่าง ต้องแต่งใส่ให้เบิด มันก็หยิบหยิบ มันลุ่นเหลือแฮงกะต่า ซั่นตั๊ว คันหามันเหลือกะต่ากะบุงกะแบ่งพี่แบ่งน้อง พวกเขาบ่ได้
พ่อแม่ตายไปแล้ว ก็มานั่งแนมหน้าผู้อื่น
นั่งแนมแล้ว สิไปเอาไสเขาก็ปัดมือออก
บาดนี้ ผู้ใดเคี้ยวหมากก็เอาผู้เอาหมากไปให้
เคี้ยว บ่เคี้ยวก็ซ่าง ต้องแต่งใส่ให้เบิด มันก็หยิบหยิบ บาดนี้
ผู้ใดเคี้ยวหมากก็เอาผู้เอาหมากไปให้
เคี้ยว บ่เคี้ยวก็ซ่าง ต้องแต่งใส่ให้เบิด มันก็หยิบหยิบถั่ว นั่นล่ะ
เขาเอิ้นยายข้าวสาก
ยายข้าวสาก ซั่นตั๊ว
เป็นประเพณีภาคอีสาน เอิ้นหมู่มากินนำหลายๆ
แบ่งหมู่แบ่งพวกไปกิน ข้าวต้ม มีข้าวโพด มีบักมันแก้ว มีเบิดทุกสิ่งอย่าง บีใส่บีอันเล็กอันมันลุ่นเหลือแฮงกะต่า ซั่นตั๊ว คันหามันเหลือกะต่ากะบุงกะแบ่งพี่แบ่งน้อง พวกเขาบ่ได้แล้ว เพิ่นก็ให้เฮาลงมายาย ห้อยหั้นห้อยนี่ ห้อยหลักพ่อหลักแม่ให้ห้อยไป
เอิ้นหมู่มากินนำหลายๆ
แบ่งหมู่แบ่งพวกไปกิน ลูกมึงบ่มาให้กิน มึงอย่ากิน กะพายกะต่าให้หลบเมีย
เอ้ย ตะเล็ด
สิเฮ็ดจั่งใด ลูกมึงบ่มาให้กิน มึงอย่ากิน กะพายกะต่าให้หลบเมีย
เอ้ย ตะเล็ด
สิเฮ็ดจั่งใด ยามแท้สิได้นอนเนาะ ก็หยิบ หยิบอันเฮาก็เอาข้าวใส่แหน่ เอาหมากพลูใส่แหน่
เอิ้นหมู่มากินนำหลายๆ
แบ่งหมู่แบ่งพวกไปกิน เป็น คือเฮาอันนี้อะ เป็นคู่ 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 บาดนี้ก็เอาไปใส่กะต่า เฮาก็เอาไปวัด หาเที่ยไปฮอด เห็นแต่หมาเลียตองต้มข้าว บ่ทันเขา ข้อยก็พายกะต่าเป่าหลบมา แล้วเพิ่นก็ให้เฮาลงมายาย ห้อยหั้นห้อยนี่ ห้อยหลักพ่อหลักแม่ให้ห้อยไป เป็น คือเฮาอันนี้อะ เป็นคู่ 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 บาดนี้ก็เอาไปใส่กะต่า เฮาก็เอาไปวัด
เอิ้นหมู่มากินนำหลายๆ
แบ่งหมู่แบ่งพวกไปกิน
พ่อแม่ตายไปแล้ว ก็มานั่งแนมหน้าผู้อื่น
นั่งแนมแล้ว สิไปเอาไสเขาก็ปัดมือออก แล้วเพิ่นก็ให้เฮาลงมายาย ห้อยหั้นห้อยนี่ ห้อยหลักพ่อหลักแม่ให้ห้อยไป
แล้ว โอ้ย บ่ฮู้เรื่องเขาไปยายข้าวสาก
คือละบ่ฮู้เรื่อง
บาดนี้ผู้ใดเคี้ยวหมากก็เอาผู้เอาหมากไปให้
เคี้ยว บ่เคี้ยวก็ซ่าง ต้องแต่งใส่ให้เบิด มันก็หยิบหยิบแล้วเพิ่นก็ให้เฮาลงมายาย ห้อยหั้นห้อยนี่ ห้อยหลักพ่อหลักแม่ให้ห้อยไป
แล้ว โอ้ย บ่ฮู้เรื่องเขาไปยายข้าวสาก
คือละบ่ฮู้เรื่อง
ภาษาอีสาน ภาคอีสานเขาก็จะทำกันเนาะ ได้เวลามาก็ลูกเต้าก็จะหาข้าวหาปลา
บ้านนี้ก็
เขาเฮ็ดหยังไปแหน่บุญข้าวสาก เขาใส่หยังแหน่
โอ้ย ข้าวสากนั่นบ่ มีบักถั่วดิน มีอัน
ภาษาอีสาน ภาคอีสานเขาก็จะทำกันเนาะ ได้เวลามาก็ลูกเต้าก็จะหาข้าวหาปลา
บ้านนี้ก็หมอลำตัวบุญข้าวสาก เป็นตาออนซอนคือหยังนี่
พ่อแม่ตายไปแล้ว ก็มานั่งแนมหน้าผู้อื่น
นั่งแนมแล้ว สิไปเอาไสเขาก็ปัดมือออก ได้กินไปนำทาง ซั่นตั๊ว อันใดลูกกูก็เอามาให้ อันใดลูกกูก็เอามาให้ เอาสูเอาไปกิน ข้าวต้ม มีข้าวโพด มีบักมันแก้ว มีเบิดทุกสิ่งอย่าง หวีใส่หวีอันเล็กอันได้กินไปนำทาง ซั่นตั๊ว อันใดลูกกูก็เอามาให้ อันใดลูกกูก็เอามาให้ เอาสูเอาไปกินได้ ยามแค่สิได้นอนเนาะ ก็หยิบ หยิบอันเฮาก็เอาข้าวใส่แหน่ เอาหมากพลูใส่แหน่
ผู้ใดมีลูกมีหลานก็ไปเฮ็ดเด้อ บุญข้าวสากมื้ออื่นนี้ มื้อสันวันดี
เขาฮอดดอกตี้น้อย
เขาไปถึง
แล้วเพิ่นก็ให้เฮาลงมายาย ห้อยหั้นห้อยนี่ ห้อยหลักพ่อหลักแม่ให้ห้อยไปได้ ยามแค่สิได้นอนเนาะ ก็หยิบ หยิบอันเฮาก็เอาข้าวใส่แหน่ เอาหมากพลูใส่แหน่ มันล้นเหลือแฮงกะต่า ซั่นตั๊ว คันหามันเหลือกะต่ากะบุงกะแบ่งพี่แบ่งน้อง พวกเขาบ่ได้ ข้าวต้ม มีข้าวโพด มีบักมันแก้ว มีเบิดทุกสิ่งอย่าง บีใส่บีอันเล็กอัน
ภาษาอีสาน ภาคอีสานเขาก็จะทำกันเนาะ ได้เวลามาก็ลูกเต้าก็จะหาข้าวหาปลา
บาดนี้ก็เพิ่นก็ฉีดน้ำมนต์ หยอดน้ำมนต์ใส่ให้ บาดนี้ข้าวต้ม มีข้าวโพด มีบักมันแก้ว มีเบิดทุกสิ่งอย่าง บีใส่บีอันเล็กอัน ยามแค่สิได้นอนเนาะ ก็หยิบอันเฮาก็เอาข้าวใส่แหน่ เอาหมากพลูใส่แหน่ ถั่ว นั่นล่ะ
เขาเอิ้นยายข้าวสาก